เอฟ ซี แบบไหน เหลือเชื่อ เอฟ ซี แบบนี้ก็ยังมีอยู่อีกหรอ บางครั้ง เอฟ ซี ก็เข้ามาแต่งชีวิตของผู้ใหญ่บ้านมากเกินไป เขาจะไม่มีแฟนหรือมีแฟน มันก็เรื่องของเขา เมื่อที่ผ่านมาโกกิโพสต์รูป ร่วมเฟรม ลูกแก้ว และเพื่อนๆ อีกหลายคน พร้อมแคปชั่นบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ พร้อมเปิดตัวเร็วๆนี้ ซึ่งมันก็มีคอมเมนต์จากบรรดาชาวเน็ตบางคนที่ไม่เข้าใจ และเป็นติ่งที่จ้องอคติอยู่ตลอดเวลา หรือเป็นติ่งที่ชอบบงการชีวิตคนอื่นนั่นแหละ โดยได้มาโพสต์บอกว่า คอมเมนต์ในโพสต์ของโกกิและพูดว่า ใช้ความเป็นโสดเต็มที่ก่อน ครอบครัวผ่านมาแล้ว ก็ย่อมรู้ดี ไม่ต้องมีใครสอน คิดเองได้ ในฐานะผู้ติดตาม หนูตั้งหลักให้มั่นคง แข็งแรง แน่นหนาก่อน ค่อยกลับมาคิดเรื่องครอบครัว อยู่คนเดียวสุขสุดๆแล้วจ้า นานี้โกกิก็เลยมาตอบคอมเมนต์ของคุณป้าท่านนี้ และบอกว่า เขาหมายถึงการทำธุรกิจกันจ้ะป้า ทำไมป้าถึงได้ปึกขนาดนี้ ปึกจริงๆ ปึกไม่ได้ปึกเล่นๆนะ ปึกไม่ปรึกษาใครเลย ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและบอกว่า คิดไว้ไม่มีผิดว่าต้องมีคนเข้าใจแบบนี้ ใช่ ครอบครัวที่ว่านี้ก็คือ เขาร่วมธุรกิจด้วยกัน ประมาณนี้นะ เท่าที่ฟังผู้ใหญ่บ้านและโกกิเขาพูดเมื่อคืนนี้ ครอบครัวที่อบอุ่น เอฟ ซี บางคนก็หึงหวงบิ๊กเกินไปนะ ให้กำลังใจกันหรือ support กันไปดีกว่าไหม เขาก็รักของเขาแหละ แต่เขาเข้าใจผิดหรือเปล่า เขารีบเม้นเกินไป มันก็เลยออกมาแบบนี้ ประหนึ่งว่าญาติผู้ใหญ่ที่แสนสนิท น่ารัก เอฟ ซี คงหวงแหละ ก็จะหวงเกินไปเนาะ อ่านหลายเม้นแล้ว เห็นแบบนี้ คุณต้องอ่านหนังสือให้แตกสิ ที่เขาร่วมกันวันนี้ มันเป็นการร่วมทางธุรกิจหรือเปล่า คนเขาทำงานร่วมกันเป็น เอฟ ซี แบบไหน ชอบที่ตัวน้องบิ๊กสิ ชอบผลงานเขา เรื่องส่วนตัวก็อย่าไปก้าวก่าย แต่ละวันพันเรื่องของจริง รักและติดตาม เจริญเติบโตเท่านั้น แสดงความยินดีด้วยนะ เอฟ ซี แบบเป็นห่วงผู้ใหญ่บ้าน ไม่อยากให้มีครอบครัวละมั้ง ก็เพราะว่ารักนั่นแหละ คนมันชอบหลายความคิด ต้องเข้าใจ เอฟ ซี เขาด้วย โกกิโพสต์แบบนี้ก็ต้องคิดกันต่อไปต่างๆนานานั่นแหละ อย่าดราม่า ค่อยๆพูดกันนะคะ แต่การที่เป็นห่วงได้มันก็เป็นห่วงได้ แต่อย่าก้าวก่าย ปลุกให้เขาตื่นทำด้วย ฝันไปไกลแล้ว เดี๋ยวไหลตายนะคุณยาย อายุ หกสิบเจ็ด ปีก็ยังรู้เลยว่าเป็นครอบครัวธุรกิจ สมองคงจะคิดแต่เรื่องอย่างว่านะคะ ไปคิดแทนเขา ฉันแหละงงกับผู้ใหญ่บ้านกับโกกิเลย เขาทำอะไร เห็นดีกับเขาทุกอย่าง สู้ๆ เป็นกำลังใจนะ เอาจริงๆนะจะหมายถึงครอบครัวเดียวกันทางธุรกิจหรือเรื่องชีวิตคู่ เอฟ ซี ก็ไม่ควรก้าวก่ายเกินขอบเขต ชีวิตเขาเลือกเองได้ เราไม่มีทางรู้ได้จริงหรอ ว่าผู้ใหญ่บ้านเขาคิดและรู้สึกยังไง หลังจากเลิกกับเมียเก่า แต่คิดว่าถ้าเขาตัดสินใจทำอะไรลงไปนั้น คือเขาคิดดีแล้ว เอฟ ซี ควรเคารพการตัดสินใจ เขามาคุยเรื่องงาน เขามาทำธุรกิจร่วมกัน เขามาเทสแป้งพับ ไว้แต่งหน้านักร้องในค่ายด้วยกัน คนที่ติดตามจริงจะรู้ ผู้ใหญ่บ้านแกเข็ดแล้ว ถ้าแกจะคบใคร แกต้องสร้างทุกอย่างร่วมกัน ช่วยกันสร้างมันขึ้นมา ให้มีเหมือนกัน ช่วยกันผลักดันกัน ขึ้นส่งเสริม ฐานชีวิตคู่ แกใช้บทเรียน แต่ก่อนที่แกไม่มีอะไรเลย และไปขออาศัยเขา สร้างขึ้นหมด ตอนนี้แกมีหลักชีวิต แกแล้ว แต่แค่หาคนร่วมที่จะส่งเสริมกันได้ แค่นั้นเอง พูดง่ายๆ หาคนที่เสริม คนที่สร้างให้ชีวิตดีขึ้นไปด้วยกัน ดังนั้นทุกอย่าง มันค่อยเป็นค่อยไป จากการวางธุรกิจร่วมกัน ถ้าอนาคตเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เขาก็เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เป็นเพื่อนที่ดีกันได้นี่คะ คิดและเข้าใจว่าการแสดงออกของบอสหญิงและบอสชาย ที่มีต่อกันเป็นการตลาดแน่นอน เขาห่วงใย ก็แค่นั้นแหละ ชอบโพสต์ให้คิดไกลเป็นธรรมดาของ เอฟ ซี ที่อ่านหนังสือน้อย มี เอฟ ซี ประสาทแดกปวดหัว ความหมายครอบครัวเดียวกันไม่ใช่ว่าจะเป็นแฟนกันอย่างเดียว ทำธุรกิจร่วมกัน ทำงานร่วมกันไปไหนด้วยกัน เอฟ ซี บางคนชอบเผือกเรื่องส่วนตัว ควรรู้จักขอบเขต รักศิลปินได้ แต่อยู่ในขอบเขต เป็นเจ้าชีวิตเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็แค่ เอฟ ซี ตัวปลอมหรือเปล่า ถ้า เอฟ ซี ตัวจริงเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก คิดผิดคิดใหม่นะจ๊ะ มันชีวิตเขา รักใครชอบใคร มันเรื่องของเขา คือเขาจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ เราเป็นเพียง เอฟ ซี เราก็มองอยู่ห่างๆก็พอ วันนี้คุณอาจจะคิดแบบนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดแน่นอน ถ้าจะให้เป็นอย่างที่ตัวเองคิดเนี่ย ก็ไปนั่งอยู่บ้านคนเดียวค่ะ ซึ่งบิ๊กเนี่ย เขาก็บอกอยู่แล้วว่า เขาก็เข็ดกับเรื่องความรัก ก่อนที่เขาจะมีรักใหม่ เขาต้องคิดแล้วคิดอีก การที่เราเป็น เอฟ ซี ที่ดี เราต้องสนับสนุนเขา และไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ เรื่องชีวิตคู่ของผู้ใหญ่บ้าน มันเลยจุดที่ต้องห่วงแล้วค่ะ แกรักใคร เอฟ ซี ก็น่าจะรักด้วย อีกอย่าง มันเป็นเรื่องที่น่ายินดี ตามความรู้สึก เอฟ ซี คนนี้ก็อยากให้เรามีนะ แกจะได้ดูอบอุ่น ไม่เหงา คือคนดีๆต้องได้เจอกัน จะเป็นใครก็น่ารักหมดนั่นแหละ อย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขามาก ความรัก ครอบครัว เขาตัดสินใจเองได้ ถ้ารักผู้ใหญ่บ้าน ก็ต้องรักและยอมรับในทุกๆอย่างได้ ถ้าแกจะทุกข์แกจะสุข แกจะร้อง เราก็ทุกข์เราก็สุข เราก็ร้องไปกับแกด้วย ขอให้กาลเวลาต่อไป สร้างสิ่งดีๆให้กับครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีกว่า เสนอแคปชั่นแบบนี้ มันก็ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าจะมาเม้น แล้วเป็นเจ้าชีวิตออกแนวห่วงเขา ซึ่งมันเป็นครอบครัวทางธุรกิจ และมันเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเขาจะรักใคร มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เราเป็น เอฟ ซี แม่ฮัก เราก็อยู่เฉยๆเถอะค่ะ วันนั้นมาถึงก็ไปร่วมยินดีกับเขาก็พอ เรื่องชีวิตคู่ของเขา เขาก็คงเลือกอยู่ดีนั่นแหละ เขาต้องเลือกคนดีๆอยู่แล้ว เพราะเขาเคยผ่านการถูกหักหลัง ผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้ว ถ้าเขาจะเอาใครมาเป็นชีวิตคู่อีก มันก็คงไม่แปลกหรอก ชีวิตคู่ของเขาให้เขาเลือกเอง เป็น เอฟ ซี ก็อย่าไปแต่งค่ะ เอฟ ซี ก็ควรอยู่แค่ เอฟ ซี อย่าไปวุ่นวายอะไรกับเขาให้มาก เพราะชีวิตเขาสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกคนที่อยู่กับเขาได้ เขาจะมีแฟนวันนี้หรือวันหน้า ไม่ช้าก็เร็ว เขาก็ต้องมีคู่ชีวิตที่ดีมาเติมเต็มให้ชีวิตคู่เขาอยู่ดี เราเป็น เอฟ ซี อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าค่ะ